สวัสดีครับ ผมอาร์ต ชวลิตนะครับ ก็ล่าสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอสพอหรือเป็น กันนะครับบอสกันนะครับบอสมินหรือว่าบอสแซมนะครับหรือว่าทั้งสิบแปดนะครับผู้ต้องหานะครับที่โดนหมายจับนะครับก็ตอนนี้ก็น่าจะฝากขังไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ น่าเดี๋ยว เร็วๆนี้อาจจะมี การออกหมายจับเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นการยึดทรัพย์เพิ่มนะครับก็ ล่าสุดก็ได้มีสำนักข่าวสำนักอะไรนะครับออกมา ให้ข้อมูลกันให้อะไรกันมากมายนะครับก็ ล่าสุดนะครับ ก็เป็นใครไม่ได้นะครับก็เป็นบิ๊กโจ๊กนะครับก็ มีของทางรายการรายการหนึ่งนะครับก็ได้โฟนอินไปหาบิ๊กโจ๊กนะครับเกี่ยวกับคดีนะครับดิไอคอนกรุ๊ป ไอ ดิไอคอนกรุ๊ปนะครับก็ เป็นเหมือน เหมือนเหมือนแชร์ลูกโซ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้ถามทางบิ๊กโจ๊กไว้นะครับว่า เอ่อ ในฐานะที่เคยเป็นอ่ารอง อ่ารองผบตรหรือว่าอ่าเคยเป็น ท่านรองมาก่อนนะครับก็ มีความคิดเห็นหรือว่ามีการวิเคราะห์ยังไงนะครับว่า อ่า บิ๊กโจ๊กก็ได้พูดมาว่าเอ้ย ที่ผ่านมาก็คือ บิ๊กโจ๊กเนี่ยก็คือได้ดูข่าวนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ อ่าสำนวน ว่าสำนวนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าเท่าที่ดูข่าวมาเนี่ยก็คือ อ่าก็จะเหมือนอย่างที่เคยเป็นเหมือน คดีก่อนๆหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็นอ่าสามคดีก่อนหน้านี้ครับไม่ว่าจะเป็น อย่างที่เคยเจอกันอ่าอย่างพวกอ่า Forex สาม ดี พวกอะไรพวกนี้ครับก็คือ บิ๊กโจ๊กก็ให้ความคิดเห็นนะครับว่า ตรงนี้คือเราต้อง อ่าอายัดทรัพย์สินให้ไวนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ถ่ายทอดหรือถ่ายโอนนะครับไปเช่นเป็นเป็นบิตคอยน์มั่งไปเป็น Binance บ้างอะไรบ้างเงี้ยครับคือต้อง ต้องอ่า ให้ทางปปงนะครับอ่าเหมือนว่าอายัดทรัพย์สินให้ไวนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็ต้องถ้าเกิดสอบลึกลงไปกว่านั้นนะครับมันก็จะคล้ายๆเป็นเหมือนแบบว่า ถ้าลึกไปนะ แบบสอบไปลึกๆเลยเนี่ยอาจจะ ไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับ อ่าธุรกิจเครือข่ายหรือว่าอ่าแชร์ลูกโซ่ได้อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็คือจะมีการเหมือนแบบว่าไม่ใช่ว่าซื้อของมาแล้วขายไปนะครับมันเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อ ของของก็ไม่มีแล้วก็ไปไปมาก็เหมือนแบบ เข้าเข้าไปดูก็เหมือนแบบว่าเป็นการเปิด member หรือเหมือนเป็นการแบบว่าสมัครสมาชิกต่อกันไปนะครับเหมือนแบบเป็นการระดมทุนอะไรเงี้ยมันก็จะเข้าข่ายในการอาจจะเป็นแชร์ลูกโซ่ได้นะครับก็ แล้วก็ ก็อาจจะมีทางหน่วยงานหลายหน่วยงานนะครับก็เช่น ปปงสรรพากรอะไรเงี้ยครับหรือว่ากับทางตำรวจเองก็ดีอะไรเงี้ยครับก็ ก็คือเหมือนว่าก็อาจจะแบบว่าต้องมีหน่วยงานที่แบบว่าร่วมกันช่วยช่วยกันนะครับก็ ก็ทางรองบิ๊กโจ๊กนะครับก็ บอกว่าคดีนี้ก็คือ ก็ชมได้ชมกันทางพนักงานสอบสวนนะครับว่าโอ้โหทำงาน คือแบบว่าโอเคละดีเลยอะไรเงี้ยครับแต่ทางบิ๊กโจ๊กก็แค่เป็นการเหมือนแบบเป็นมีมาวิเคราะห์ว่าเออประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับก็ คือ อย่าง มันมีการเหมือนแบบว่าเอาดารามาอย่างเงี้ยใช่ไหม มันก็จะมี เอฟ ซี พอมี เอฟ ซี ก็เหมือนแบบไปหลอกลงทุนเหมือนแบบว่า สร้างความน่าเชื่อถือให้คนเข้ามาเพื่อที่จะ อ่า หาระดมทุนเพื่อที่จะแบบว่าอ่าหลอกเอาทรัพย์อะไรเงี้ยแต่มองว่าการที่วันนี้ยึดทรัพย์ได้ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าล้านเนี่ยถ้ามองไปในมุมอีกมุมหนึ่งคือว่ามันยังน้อยไป ทางอ่า ก็ ถือว่าทางอ่าทาง มันก็จะมีหน่วยงานอะไรทางสบคสสบคป่ะครับก็อ่า นั่นแหละที่ว่ารวบจับอ่า ทางอ่าบิ๊กพอนะครับที่ บิ๊กพอครับที่ว่าเรียกให้มาตอนช่วงเช้าแล้วแล้วบิ๊ก <laughs> แล้วแล้วบอสพออ่ะเออบอสพอเรียกเรียกจับมาเรียกเรียกให้มาคุยเคลียร์ในช่วงเช้าว่าเรื่องเกี่ยวข้อมูลอะไรเงี้ยไม่มาบอกว่าจะขอเลื่อนไปอีกสิบห้าวันผลสุดท้ายก็บอกว่าไม่ได้ ก็เลยขอเลื่อนเป็นช่วงบ่ายแทนเขาก็เลยเหมือนว่าออกหมายจับตำรวจก็เลยล้อมเลยทาง ทางทางตำรวจก็เลยเข้าเข้ารวบเลย ก็เลยกลายเป็นต้นเหตุมาว่าเออเนี่ยเขาก็เลยออกหมายจับกันเลยนะครับก็ ถือว่าเหตุการณ์นี้ก็มีคนสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากนะครับหลายเลยอ่ะคือพูดง่ายๆว่า เป็นพันคนเลยนะที่ที่สูญเสียไปนะแล้วก็ เอ่อผมไม่แน่ใจคดีนี้จะเข้าเป็นคดีพิเศษหรือเปล่านะเพราะคนก็โอ้คนเป็นพันคนแล้วก็ยอดก็ จะเป็นหกร้อยล้านแล้วมั้งไม่รู้ตอนนี้พันล้านเลยยังยอดผู้เสียหายอ่ะสำหรับใครที่เสีย เสียหายในในส่วนของเกี่ยวกับ อ่า ดิไอคอน ดิไอคอนกรุ๊ปนะครับหรือว่าอ่าเนี่ยธุรกิจเนี้ยครับก็สามารถเข้าไป อ่าลงบันทึกประจำวันหรือว่าลงอ่าไปลงให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับทุกสน.เลยนะครับเพราะว่าทางท่านผบ.นะครับอ่าพล อ่าบิ๊กต่ายนะครับก็ได้ ประกาศมานะครับว่าได้ประสานงานว่าเออสามารถไปลงเพื่อที่แบบบางทีอาจจะแบบว่า เวลาถ้าเกิดเขายึดทรัพย์มาได้หรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบ ได้ได้คืนบ้างบางส่วนนิดหน่อยนะครับแต่อาจจะไม่ไม่ไม่ได้เยอะ หรืออาจจะไม่ได้เท่าเดิมแต่ก็ยังดีนะครับถ้าเกิดเขา คืนทรัพย์ให้นะครับ ก็อยากให้คนที่ อ่าเข้ามาติดตามช่องผมนะครับถ้าถ้าเกิดแบบโดนโดนโดนในไอ้ธุรกิจเนี่ยครับก็ เพราะว่าผมเคยผมไปถามพี่คนนึงว่าเล่าให้เขาฟังนะครับว่าเอ้ยโหธุรกิจนี้มัน มันในนี่นี่หว่ามันหลอกคนนี่หว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าน้องน้องน้องที่รู้จักกันเนี่ยก็โดนไปสองแสนห้าเหมือนกัน ทุกวันนี้ก็ไปกู้เงินมาก็ต้องเสียตังค์ ส่งส่งดอกส่งอะไรเนี่ยครับเหมือนว่าไปกู้ไอ้บัตรเครดิตมาอะไรมาก็ต้องส่งหมดทุกวันนี้ก็คือแบบว่า ปล่อยแล้วไม่เอาแล้วทำงานดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบโอเคกว่าก็เลยบอกเขาไปบอกว่าเอ้ยพี่ไม่ลองบอกน้องพี่ไปว่าลองไป แจ้งความเออลองไปนี่ดูลงบันทึกประจำวันดูเออตอนนี้เขากำลัง ให้ไปลงตามสน.ก็ได้อะไรเงี้ยเออแบบจะเผื่อจะได้เงินคืนบ้าง บางคนก็บอกเขาก็พูดมาว่าเอ้ยน้องเขาไม่เอาแล้วปล่อยแล้วไม่เอาแล้วช่างมันเถอะแค่สองสองแสนห้ามันคือมันยังมีอีกหลายคนนะที่ที่เหมือนแบบว่าที่โดนแล้วก็ยังไม่ได้ออกมาเรียกร้องหรือไม่ได้อะไรบางทีมันอาจจะเป็นนะว่าเออเขาบอกว่ามันเสียเวลาเขาทำงานอะไรเงี้ยเสียเวลาการทำงานเขาอะไรเงี้ยเออมันก็ เออมันก็ผมว่ามันน่าจะมีเยอะอะจริงๆแล้วอะมีเยอะแต่ที่เขาไม่ได้ออกมาเขาก็อาจจะมองว่าเออช่างมันเถอะเสียไปแล้วก็เสียไปแล้วได้มามันจะได้มาถึงสองแสนห้าหรือเปล่าอาจจะอาจจะได้อ้าว ก็ จะคุ้มกับเวลาที่เขาไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้แต่แต่ละคนแต่ละมุมมองมันก็ต่างกันไปนะครับซึ่ง แต่ผมมองว่าอยากอยากให้ให้ไปลงไปลงไว้ดีกว่า ไปลงบันทึกประจำวันไว้ไปแจ้งไว้ดีกว่ามันจะได้เป็นเหมือนแบบว่า เผื่อแบบว่าเอออาจจะได้คืนไม่หมดหรืออาจจะได้หมดมันก็แล้วแต่ในในที่ว่าเขาจะยึดทรัพย์ได้อะไรได้นะครับก็ เรื่องนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็ มันยังก็ยังมีอีกหลายบริษัทนะครับที่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเหมือนแบบแนวนี้ครับที่มันยังแบบไปหลอกคนไปอะไรเงี้ยก็ก็ทำแบบจะ หางงหางานหาการทำนะครับก็ต้องระวังดูบ้างนะครับบางทีมันมันคนเราอ่ะมันอาศัยช่วงที่ว่าเราตกตกต่ำอะไม่มีงานทำ ไม่รู้จะไปทางไหนหางานไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ไอ้พวกเนี้ยมันก็จะเข้ามาเอ้ยลองมาทำนี่ไหมโอ้โหโดนจิตวิทยาเข้าไปปุ๊บบางคนแบบว่าโอ้โห เอาเงินมาล่ออะไรมาล่อเอารถมาล่อโอ้โหไปแล้วทีนี้ มันก็หัวใจฟูแล้วบางทีเงินยังไม่ได้เลยแต่หัวใจฟูคิดไปต่างๆนาแล้วว่าอนาคตต้องต้องได้อย่างงี้มันไม่ได้แล้วครับถ้าไม่ทำงานอะ ถ้าอยากได้มันต้องทำงาน อ่าทำธุรกิจอ่า ของตัวเองอย่างเงี้ยหรือว่าแบบว่าจับทางถูกมี skill ในการเรียนรู้กับสิ่งนั้นๆหรือว่าอยากจะไปเปิดอู่ซ่อมรถ รถยนต์คุณก็ต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์คุณก็ต้องรู้ ทุกระบบทุกอย่างใช่ไหม วันหนึ่งคุณเปิดมาบริษัทคุณนิ่งแล้วอะไรแล้ว คุณไม่ต้องทำเองก็ได้คุณมีลูกน้อง อย่างเงี้ยมันมันคือเป็นการต่อยอดไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดจะแบบแบบโอ้โหรวยทางลัดมันไม่มีหรอก ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ อาร์ต ชวลิตก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ